ตอนที่ 17 เส้นทางเคลื่อนย้ายทัพรอยเดิมของเมื่อวานโดยการวางแผนและสั่งการของสิบโทนิยมหัวหน้าชุดลาดตระเวนคนใหม่สิบโทคำนวณเดินอยู่ตำแหน่งรองบ๊วยของขบวนท่าทางสงบเสงี่ยมทุกกิริยาอาการในอาการสำรวมพิษกับคนอื่นที่ถอดความรู้สึกออกมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่สถานการณ์รบในปัจจุบันเริ่มระแวดระวังสายตาสอดส่ายสำรวจพื้นที่ด้านหน้าอย่างละเอียดถี่ถ้วนเหตุการณ์ซุ่มยิงเมื่อวันก่อนคือบทเรียนต้องไม่เกิดซ้ำสิบโทวิชิตพลลาดตระเวนนำต้องทำหน้าที่หนักกว่าทุกคนระยะห่างกว่า50เมตรกับสภาพภูมิประเทศที่เป็นป่าโปร่งสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ส่วนหัวขบวนดำเนินไปตามปกติไม่มีวี่แววศัตรูการซุ่มโจมตีกับระเบิดหรือพื้นที่สังหารแต่ทางท้ายขบวนกลับไม่เป็นอย่างนั้นสิบโทสมบุญพลลาดตระเวนหลังเริ่มเกิดอาการประหลาดประหลาดออกมา นวล นวล เรียกชื่อเพื่อนคนเดินหน้าแล้วเร่งฝีเท้าขึ้นมาสมทบคนถูกเรียกชื่อขานรับเบาๆแล้วมองหน้ามันด้วยความรู้สึกเฉยๆคล้ายจะเข้าใจว่าอะไรกำลังเกิดกับเพื่อนคนเดินหลังท้าย นวลมึงรู้สึกอย่างกูไหมวะ รู้สึกยังไง เหมือนมีคนเดินตามเรามาวะมันจ้องมองกูตลอดเวลาเลยแล้วไงมึงเห็นตัวมันหรือเปล่าไม่เห็นว่ะเมื่อกี้เนี่ยกูแอบซุ่มรอดูก็ไม่เห็นแต่บางครั้งอ่ะกูได้ยินเสียงคนเดินเหยียบกิ่งไม้แห้งนะเว้ยเสียงดังชัดเจนเลยแล้วไงกูเห็นกิ่งไม้ไหวด้วยกิ่งไม้แห้งๆตรงนั้นน่ะมันอยู่มันเฉยๆตอนกูเดินผ่านกูยังเห็นแขวนอยู่กับเถาบันไดลิงพอผ่านมาสักกระเดี๋ยวเดียวไอ้กิ่งไม้กิ่งนั้นตกลงมาลมพัดหรือเปล่าลมที่ไหนกันเล่าตั้งแต่เดินมายังไม่เห็นมีลมพัดเลยธรรมชาติของใบไม้กิ่งไม้มั้งไม่ใช่อะกูว่าคนดึงมันหรือไม่ก็เดินไปสะดุดมันเข้านั่นแหละนวล สิบโทสมบุญพูดยังไม่ทันจบประโยคทันทีที่มันเหลียวกลับไปมองทางหลังต้องร้องเสียงหลงจนสิบโทคำนวณต้องเหลียวไปดูบ้างภาพของคนคนจริงๆ 6-7 คนกำลังชักแถวเดินตามมาห่างๆระยะต่อระหว่างคนเท่ากัน 5-9 ทุกคนห่างจากท้ายขบวนมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ทางตรงหรือหักมุมเข้าโค้ง3ใน7คนนั้นแต่งกายเช่นเดียวกับพวกลาดตระเวนและ4คนที่เหลือใช้เครื่องแบบของผกค.จ่าสอน รู้ทั้งรู้ว่าวิญญาณจ่าสอนติดตามชุดลาดตระเวนมาตลอดแต่ก็ยังไม่วายคลางชื่อของแกออกมาเบาๆสิบโทสมบุญเกิดความไหวหวั่นขึ้นมานวลหมายความว่าไงวะนั่นของจริงใช่ไหมมึงก็เห็นแล้วนี่ว่าทำไมต้องถามกูด้วย แล้วแกจะทำอะไรพวกเราไหมวะไม่รู้ต้องดูไปเรื่อยๆก่อน สองคนที่หยุดพูดกันนั้นพาได้ยินไปทั่วแนวขบวนเดินชุดลาดตระเวนอีกสองคนจึงต้องหยุดด้วยเมื่อไม่ปรากฏสิ่งผิดปกติใดๆให้เห็นก็ต้องถาม เฮ้ยอะไรวะบุญนวลมีอะไรหัวหน้าชุดถามด้วยเสียงค่อนข้างดังพร้อมเดินย้อนมาหาเพื่อนทั้งสองมีอะไรวะมึงว่ามาเลยไอ้ยมผีวะผีจ่าสอนไอ้ยงไอ้ชาแล้วก็ไอ้ผอคอสี่ตัว มันสิบโทนิยมหน้าซีดเผือดขึ้นมาทันทีเหลียวซ้ายแลขวาไปรอบๆแต่ไม่พบสิ่งที่มันว่า จริงเหรอวะกูไม่เห็นมีเลยมึงเห็นตรงไหนข้างหลังข้างหลังนู่นตรงต้นกระทกรกนั่นแหละเดินตามเรามาเป็นแถวเลยเฮ้ยบุญมึงตาฝาดหรือเปล่าวะนวลก็ไหนว่าวิญญาณไอ้ยงไอ้ชากับวิญญาณไอ้ผอคอสี่คนนั้นถูกมัจจุราชเอาไปแล้วไงแล้วก็ว่าวิญญาณจ่าสอนจะสิงสถิตที่ปราสาทกับพระสุรสวดีไงก็นั่นนะสิกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงเป็นอย่างนี้มึงลองนั่งทางไหนสอบถามพระสุรสวดีทีได้ไหมวะไม่ได้หรอกเรื่องแบบนี้สีสัวทำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่เลือกกาลเทศะไม่ได้หรอกทำไปก็ไม่ได้ผลเฮ้ยเราจะเอาไงวะไอ้ห่าทั้งผีทั้งผอคอเดี๋ยวได้คลั่งตายกันบ้างหรอกสู้กับคนกูยังพอลุ้นว่ะแต่สู้กับผีเห็นไม่เอาด้วยแล้วเว้ย เมื่อหัวหน้าชุดพูดแบบหวาดๆเช่นนี้คนที่เหลือเลยใจคอไม่ดีต่างคนต่างพยายามสอดสายสายตาไปมารอบๆอย่างพินิจพิจารณาดูสิว่ากลางวันแสกๆตะวันยังไม่ตรงหัวสามารถมองเห็นพื้นที่ได้ทั่วทุกตารางนิ้วอย่างนี้ผียังกล้าหลอกอีกหรือ ทันใดนั้นทุกคนต้องหันไปทางต้นขบวนอย่างรวดเร็วเฮ้ยไอ้นวลไอ้ยอมสิบโทวิชิตพลลาดตระเวนหน้าร้องลั่นป่าวิ่งแจ้นย้อนกลับมาหาเพื่อนหน้าตาแตกตื่นอย่างกับถูกผีหลอกเพื่อนฝูงเลยใจเสียหนักแม้ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรก็พอจะเดาได้ถูก ผีผีผีเต็มไปหมดแล้วว่ะผีผีวิ่งไประร่ำระลักเสียงสั่นกลายเป็นคนติดอ่างไปสิบโทวิชิตหน้าตาตื่นหัวใจเต้นแรงเกาะแขนเพื่อนแน่นตึบผีครับวิชิตมึงเห็นยังไงผีผีผีจ่าสอนผีไอ้ยงไอ้ชาแล้วก็ไอ้ผอคอสี่ตัว มันเป็นยังไงวะมันทำอะไรมึง มันหลอกกูสิจ่าสอนตัวสูงตัวยอดตาลเนี่ยไอ้ยงมันถอดหัวตัวเองจะขว้างใส่กูโอ้ย น่ากลัวชิบหายเอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ชิดทำไมผีคนของเราได้มาหลอกกันเองวะมึงดูดีแล้วนะใช่ดูวะกูเห็นกับตาไอ้ชามันกวักมือเรียกกูไปหาไอ้ผอคอสี่ตัวนั่นเอื้อมมือยาวเหยียดกะจะบีบคอกูสิบโทนิยมในฐานะหัวหน้าชุดลาดตระเวนตระหนักดีว่าต้องปลอบขวัญให้กำลังใจแก่คนในทีมงานแต่ชักไม่แน่ใจเสร็จแล้วว่าจะทำได้สักแค่ไหนเพราะตัวเองยามนี้ก็ชักจะใจเขวอยู่เหมือนกันไอ้นวลเอาไงดีวะพระสุรสวดีในคอมึงอะช่วยพวกเราได้ไหมไม่รู้อะลองดูก็ได้เดี๋ยวกูเดินนำหน้าเอง ขบวนเดินเลยกลายเป็นแถวตอนเรียงกลุ่มไปเสร็จแล้วภัยจากมนุษย์ดูไม่น่ากลัวอีกต่อไปแต่ภัยจากผียังไม่รู้จะออกหัวออกก้อยสิบโทคำนวณลูบๆคลำๆพระที่ได้มาจากถ้ำในภูถ้ำพระทำจิตใจให้สงบเราเริ่มออกเดินเป็นพลลาดตระเวนหน้าเพื่อนอีก6คนเดินตามไปห่างๆด้วยท่าทางกึ่งกลัวกึ่งกล้าคิดถึงคำพูดของเทพสุรสวดีที่ว่าชะตาข้างหน้าเทวะเบื้องบนกำหนดให้แล้วตั้งแต่วันที่จุติถึงวันการดับแต่เราไม่สามารถให้ความกระจ่างได้เพราะมันเป็นการฝืนกฎแห่งสวรรค์ อดใจหายไม่ได้แม้เทพแห่งสุรสวดีจะคอยคุ้มครองชีวิตมนุษย์หากลมหายใจไม่หยุดมัจจุราชย่อมมิอาจพรากไปได้ก็ตามแต่ช่วงชะตากำหนดไม่รู้ว่าจะมาเยือนเมื่อไหร่ทำให้เตโชธาตุทั้งหลายในร่างแปรปรวนบิดเบือนไปสิ้นสิ่งหนึ่งในหลายๆสิ่งที่ประกอบขึ้นมาเป็นกายมนุษย์คือความกลัวตายอันเนื่องมาจากกิเลสยิ่งมีกิเลสมากยิ่งมีความกลัวตายมากและบุคคลผู้สิ้นแล้วซึ่งกิเลสย่อมไม่กลัวกับยินดีที่ความตายจากมาเยือนเพราะนั้นหมายถึงการสิ้นของวัฏจักรหลุดพ้นจากสภาพเวียนว่ายตายเกิดมุ่งสู่วิมุตติสุขณสุขาวดีแดนแห่งนิรันดร สิบโทคำนวณแม้จิตตนจะแน่วแน่มีพระสุรสวดีเป็นสรณะไม่เคยวิตกกังวลกับสิ่งใดๆวันนี้ความรู้สึกนี้กลับเปลี่ยนไปความหวาดกลัวนานาชนิดบังเกิดขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุเหงื่อการไหลพรากหัวใจเต้นแรงกล้ามเนื้อเส้นเอ็นมีอาการกระตุกในบางครั้งมือไม้พานสั่นเป็นเจ้าเข้าทุกฝีก้าวยามย่างล้ำหน้าไปนั้นช่างมีแต่ความกลิ่งเกรง นวลนวลไอ้นวลโอ้ยโอ้ยนวล เสียงสิบโทประวิตรร้องลั่นท่วงสำเนียงบ่งถึงความหวาดกลัวสยดสยองอย่างชัดเจนคนเดินนำเหลียวมองด้วยความตกใจชุดลาดตระเวนตามหลังต้องสับสนอลหม่านความกลัวขนาดหนักที่สิบโทประวิตรทิ้งปืนทิ้งเปออกวิ่งฝ่าเข้าไปในดงไม้พุ่มทึบอย่างรวดเร็วสองคนอยู่ใกล้เห็นท่าไม่ดีต้องออกวิ่งดักหน้าหมายคว้าเพื่อนไว้ก่อนก่อนที่มันจะเตลิดไปไกลกว่านั้นไอ้วิทย์วิทย์ไอ้วิทย์ สิบโทประวิตรถูกขัดขาจนล้มลงสิบโทประสงค์คว้าร่างมันขึ้นมาได้ตบเบาๆทีๆบนแก้มทั้งสองข้างส่งเสียงเรียกชื่อมันรัวถี่ยิบคนที่เหลือตามมาทันพอดีเห็นใบหน้ามาแล้วถึงกับหน้าซีดตัวสั่นสิบโทประวิตรลืมตาโพลงแววตาแข็งกร้าวไม่สบตาใครสองมือกำแน่นเกร็งแขนขาและลำตัวจนจับยกได้ทั้งร่างใบหน้าบูดเบี้ยวขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเสียงดังกรอดกรอดผีสิงใครไม่รู้เผลอหลุดปากคำนี้ออกมาเพื่อนคนข้างๆต้องมองหน้ามันเพื่อความแน่ใจแล้วเย็บปากตัวเองนิ่งไม่เอ่ยวาจาแม้แต่คำเดียวยอมรับในใจว่าใช่แล้วสิบโทคำนวณตั้งใจสติมันยื่นฝ่ามือขวาออกไปลูบใบหน้ามันเริ่มจากหน้าผากไล่ละลงมาจนสุดคางช้าๆแต่หนักแน่นมั่นคงเหมือนเจตนาจะปิดเปลือกตามันนั่นแหละทำอย่างนั้นจนครบ3 ครั้งอาการประหลาดก็เกิดขึ้น วิทย์วิทย์ไอ้วิทย์มึงเป็นไงวิทย์ ไม่รู้แน่ว่าผีสิงจริงหรือไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคงด้วยเตชะอิทธิเดชแห่งเทพสุรสวดีเป็นแน่แท้ด้วยจิตอธิษฐานเพียงรำลึกถึงแล้วลูบฝ่ามือลงบนใบหน้าสิบโทประวิตรก็เกิดอาการตัวอ่อนผ่อนคลายจากอาการเกร็งลงทางล่างหลับตาพริมหายใจละรัวนิ้วมือกลางมีขยับไปมาให้ปรากฏครวญเสียงฮือฮือดังอยู่ในลำคอตอบคำเรียกของเพื่อนอยู่ไปมา นวลนวลผีเฮ้ยผีสิบโทประสงค์เรียกดังลั่นทุกคนเหลียวมองทันทีพระเจ้าช่วยวิญญาณผกคคนสุดท้ายที่ถูกชุดลาดตระเวนสังหารปรากฏออกมาให้เห็นมันนั่นเองที่เป็นตัวสิงร่างสิบโทประวิตรร่างวิญญาณเห็นได้เพียงเลือนลางแต่ชัดเจนจนจำรูปร่างหน้าตามันได้เดินหายแทรกเข้าไปในลำต้นตะเคียนใหญ่เฉย เฮ้ยนวลไอ้ผกคคนนี้ละว่ะที่ถูกไอ้วิทย์ยิงตายอ่ะสิบโทนิยมเป็นคนเอ่ยขึ้นท่ามกลางความหวาดกลัวที่พุ่งขึ้นจนแทบจะระเบิดวิญญาณอาฆาตไอ้ผกคแขนก่อนสิ้นลมหายใจเฮือกสุดท้ายหมายเอาชีวิตคนที่ฆ่ามันให้ได้นี่คือบทบาทหนึ่งของมันซึ่งยังไม่รู้ว่าจะสำเร็จผลหรือไม่แค่ไหนสิบโทคำนวณจ้องมองณตะเคียนใหญ่ต้นนั้นตาไม่กระพริบตนไม่ใช่หมอผีมีคาถาร่ำเรียนมาทางไสยศาสตร์จึงไม่รู้จะจัดการแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร ยมเรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าไปให้ไกลไปให้พ้นว่าไงนวลไปทางไหนดีสิบโทนิยมได้รับข้อเสนอจากเพื่อนแต่ตนเองตัดสินใจไม่ถูกจึงต้องถามสิบโทคำนวณกลับก็หนีไปให้พ้นน่ะไปให้ไกลไกลแค่ไหนก็ไม่พ้นหรอกเพื่อนนั่นมันผีนี่เราคนสถานะมันต่างกันเราหนีไม่พ้นหรอกถ้ามันจะฆ่าเราสักอย่างเอาถ้างั้นเอางอมืองอตีนร้อยมาเข็นคอไงวะสิบโทคำนวณเข้าใจถึงความรู้สึกของเพื่อนๆดีพยายามข่มความกลัวลุกขึ้นยืนแล้วเพ่งมองไปยังตะเคียนใหญ่ต้นนั้นอีกครั้งในขณะที่สิบโทประวิตรเริ่มฟื้นคืนสติสัมปชัญญะขึ้นเรื่อยจนลุกขึ้นนั่งได้ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นคือความตายท่านเทพสุรโสดีบอกแล้วทุกคนมีชีวิตอยู่ได้แค่ชะตากำหนดถึงวันดับสูญก็ต้องตายกูว่าหนทางป้องกันตัวเองมีอย่างเดียวอะทำไงนวลทำไงวะก็เตรียมรับมือกับมันเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมถึงเวลาตายก็ต้องตายเพราะฉะนั้นทุกคนตายดีไม่ติดอะไรอยู่ในใจหรือจะตายอย่างทรมานกลายเป็นวิญญาณอาฆาตท่องเที่ยวพเนจรเข่นฆ่าผู้คนเป็นการสะสมบาปอีกวะ กูไม่เข้าใจว่านวลทำไงวะที่มึงว่ามาเนี่ยก็กูหมายความว่าขอให้พวกเราพยายามทำใจสงบเข้าไว้คิดถึงพระสุรสวดีที่นับถือเข้าไว้กูเชื่อว่าท่านคงช่วยเราได้ช่วยพ้นจากสภาพทรมานหรอวะแค่นั้นมันก็เกินพอแล้วนี่หว่าสำหรับความตายที่หนีไม่ได้ ตั้งใจจะขอให้ไม่ตายแต่ครั้นนึกถึงคำสอนสั่งว่าหนีไม่พ้นคือความตายเลยต้องเงียบเสียง พอดีเสียงสิบโทประวิตรดังขึ้นหลายคนจึงเบนความสนใจไปหามัน จ้าจะสอนจ้าคอยผมด้วยคอยผมด้วย เสียงเพ้อเหมือนคนเสียสติสิบโทประวิตรยืนตาลอยมองไปทางทิศตะเคียนใหญ่เขม็งเพื่อนคนข้างๆต้องเอื้อมมือโอบไหล่มันไว้แล้วพาเดินซึ่งมันก็ยอมเดินเหมือนกันแต่เป็นการเดินแบบคนไม่มีกระจิตกระใจกระทั่งผ่านตะเคียนต้นนั้นไปสิบโทประวิตรทำท่าแข็งขืนสลัดเพื่อนที่เกาะกุมอยู่จนหลุดกระเด็นสิบโทคำนวณเดินตามหลังมาเกิดไหวทันคว้าคอเสื้อมันไว้แล้วเอ่ยเรียกชื่อมันเบาๆนั่นแหละถึงได้ลดอาการลง ขบวนเดินเริ่มต่อไปอย่างอีหลักอีเหลือสิบโทประวิตรยังไม่สู่สภาพเดิม 100% สร้างความหนักใจแก่ทีมงานเป็นอย่างมากเส้นทางผ่านไปเรื่อยๆเวลาก็เริ่มจะใกล้ค่ำแล้วระยะทางถึงเป้าหมายสันเนินภูผีโหยังอีกไกล เฮ้ยยมบ่าย 3 โมงกว่าแล้วกูว่าหาที่ตั้งฐานลอยพักก่อนดีกว่ามั้งกูกำลังหาอยู่เหมือนกันนั่นไงสันเนินเตี้ยๆนั่นก็ได้มีต้นไม้ใหญ่หลายต้นดีพื้นก็ราบด้วย ว่าอะไรก็ว่าตามกันทุกคนเห็นด้วยบริเวณสันเนินเตี้ยๆนั้นตรวจการได้รอบตัวต้นยางใหญ่สูงเสียดฟ้าใบหนาทึบช่วยบังน้ำค้างพื้นดินราบเรียบกว้างไกลไม่มีไม้พุ่มเถาหนามแบ่งหน้าที่เขตรับผิดชอบกันแล้วแต่ละคนจึงหันมาจัดการธุระส่วนตัว สิบโทประวิตรนั่งอยู่ตรงกลางวงคู่กับสิบโทคำนวณชนิดไม่ให้ห่างเริ่มมีอาการขึ้นมาอีกครั้งร่างตรงยืนเหยียดพิงโคนไม้ยางต้นนั้นสองมือห้อยข้างกายสายตาเพ่งมองสิบโทนิยมไม่กระพริบ ไอ้ยม มึงฆ่ากู มึงฆ่ากู คนถูกเรียกชื่อใจหายแวบเลี้ยวมองทางต้นเสียงและหัวใจแทบหลุดไปอยู่ที่พื้นเสียงสิบโทประวิตรเปลี่ยนไปจากครั้งก่อนผีสิงร่างมันอีกแล้วน้ำเสียงคนละอย่างแสดงว่าผีคนละตัวและที่แน่ๆก็คือทั้งสิบโทประวิตรและสิบโทนิยมต่างก็มีโอกาสสังหารผกคคนละคนด้วย ไอ้ยม มึงต้องตาย มึงต้องตาย ยังไม่มีท่าทีว่าสิบโทคำนวณจะระงับอาการนั้นได้แม้จะพยายามใช้ฝ่ามือลูบไล้ไปตามแผ่นหลังของมันแล้วก็ตามสิบโทประวิตรเริ่มตัวแข็งมากขึ้นสะแยะปากมองเห็นฟันขบกันจนสันกรามเป็นนูนน้ำลายไหลยืดยาดลาดลดอกเสื้อตัวเองก้มหน้านิดส่ายหัวดอกแดกไปมานิ้วมือขยุ้มกำไม่ใยดีว่าจะมีใครลูบหลังลูบไหล่ตัวเองอย่างไร ไอ้นวลทำไมเอาไม่อยู่วะ เกินความสามารถจริงๆสิบโทคำนวณไม่รู้จะตอบอย่างไรทันใดนั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นไอ้ผีสิงวาดแขนทั้งสองไปข้างหลังซัดเข้ายอดอกสิบโทคำนวณพอดีน้ำหนักปานช้างถีบสำหรับคนไม่ทันระวังตัวส่งร่างลอยละลิ้วกระแทกเข้ากับโคนต้นยางเสียงดังสนั่นสิบโทคำนวณถึงกับลูดตัวเองมาตามลำต้นลงไปกองกับพื้นสลบแน่นิ่งไปท่ามกลางสายตาตะลึงของทุกๆคน